ได้พูดว่าสาขาที่เราควรที่จะส่งเสริมก็คือในเรื่องของโลจิสติกส์ แล้วก็ การค้านะฮะการตลาด เนื่องจากว่า ของหนานหนิงนะฮะกับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยนะฮะ อยู่ในความสัมพันธ์นะฮะของประเทศของ อาเซียนนะครับ ที่จะสนับสนุนในเรื่องของ การ จัดการเรื่องโลจิสติกส์ระหว่าง ทาง หนานหนิง ไปยัง ขอนแก่น นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยฮะทางสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะฮะได้ มีการแลกเปลี่ยนนะฮะหรือว่าเปิดหลักสูตรการจัดการนะฮะไม่ว่าจะเป็นโลจิสติกส์ ของประเทศครับ
本人特别赞成刚才李处提到的，在未来，民大将会重视将物流专业以及市场营销专业的学生送到泰国去留学，因为现在不管是物流、国贸、
南宁到孔敬的铁路将在前天开通，而在这个铁路
都通过这样子的学生的交往、学培养啊，为两国在将来的经贸合作发挥更多的作用。
โอเคครับเชิญท่านดร.สมคมครับ กรรมการสภาวิชาการนะ